สวัสดีครับ Channel ห้าศูนย์หนึ่ง X X มีเรื่องเกี่ยวกับยีน Levi's ร้อยแปดพันเก้า เล่าเรื่องยีน Levi's มาให้ฟังอีกหนึ่งเรื่องครับวันนี้ วันนี้ Channel ของเราจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับว่า กางเกง Levi's หูหลังเบี่ยง เริ่มปีไหน หูหลังเบี่ยงดูตรงไหนครับ อ่า ให้ดูอันนี้หูเข็มขัดด้านหลังนะครับ ปกติแล้วหูเข็มขัด Levi's จะตรงแบบนี้นะฮะ เย็บตรงแบบนี้คือตรงกับอะไร ตรงกับตะเข็บแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่เย็บเบี่ยงออกไป อ่า บางตัวอาจจะเบี่ยงไม่มาก บางตัวอาจจะเบี่ยงออกมาแบบนี้เลยนะครับ แต่มันก็คือเบี่ยง บางตัว บางตัวเบี่ยงเห็นเห็นอย่างนี้เลยนะฮะ นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่สไตล์คนเย็บนะฮะ เราเรียกว่าหูหลังเบี่ยง นะ วันนี้เราจะมาดูกันว่ามันเริ่มปีไหน เป็นเรื่องสั้นๆไม่ยาวนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ อ่า Channel ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ห้าศูนย์หนึ่ง ด้วยนะครับ ก็คือก็ต้องขอกันทุกคลิปนะฮะ อ่า แล้วก็สามารถติดตามก็ได้ทางเพจ Facebook ห้าศูนย์หนึ่ง X X หรือ หรือ Pinterest ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่ อันนี้จะอยู่อันนี้เป็นหลักนะฮะ แต่ต้องเรียนไว้ก่อนนะครับว่าช่วงตั้งแต่ อ่า ต้นเดือนมาจนถึง จนถึงวันเนี้ย วันที่อัดคลิปวิดีโอเนี่ย เกือบเดือนเนี่ย ผมค่อนข้าง จะ ห่างหายจากวงการยีนไปพักหนึ่งเนื่องจากติดภารกิจ วิดีโอก็ไม่ได้ลง YouTube ทางเพจก็ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวนะฮะ มีขยับไป ไปโพสต์หนึ่งเพื่อไม่ให้มันเงียบนักนะครับ หายไปเดือนหนึ่งเกือบเดือนแล้วแหละนะฮะ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะตะกุกตะกักบ้าง ปกติก็ตะกุกตะกักอยู่แล้ว และยิ่งหายไปเดือนหนึ่งลืมครับว่าทำอะไรยังไงนะฮะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ที่นี่ Pinterest ที่ Facebook นะครับ แล้วก็ที่ Channel ห้าศูนย์หนึ่ง X X ห้าศูนย์หนึ่ง ทาง YouTube นะครับ ไป วันนี้เราไปดูกัน Levi's หูหลังเบี่ยงเริ่มปีไหน นะครับ คนรุ่นเก่าเนี่ยถ่ายทอดวิชาความรู้มาให้เรานะฮะ เขาบอกว่าหูหลังเบี่ยงเริ่ม หนึ่งเก้าห้าสี่ นะครับ เขาบอกว่า หนึ่งเก้าห้าสี่ หูหลังเบี่ยง จด หนึ่งเก้าห้าสี่ หูหลังเบี่ยงนะครับ ผมไม่รู้ว่าคนรุ่นเก่าเอาข้อมูลมาจากไหน อันนี้ไม่ได้โทษเขานะฮะ แต่ว่า กำลังจะบอกว่าสิ่งที่เขาถ่ายทอดมานั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่ แต่เพจผมเนี่ยมันติดนิสัยเคยตัวว่าใครให้ตัวเลขอะไรมา มันต้องไปพิสูจน์ไงว่าใช่ไหม ใช่ไหม ปีนี้จริงไหมนะครับ เพราะสมัยก่อนการเล่าปากต่อปากมาเนี่ย มันยังไม่มีหลักฐานอ้างอิง เดี๋ยวนี้เป็นยุคโซเชียลมีเดียแล้ว เขาบอกว่าปีนู้นปีนี้ปีนั้น เราก็ต้องไปหาหลักฐานอ้างอิงให้ ยืนยันน่ะว่ามันเป็นตามนั้นจริงไหม หรือมันผิดเพี้ยนไปปีเป็นปีไหนนะฮะ คนโบราณไม่ใช่คนโบราณ คนรุ่นเก่านะครับ คนรุ่นเก่าบอกว่าเป็น เป็นปี หนึ่งเก้าห้าสี่ นะฮะ หนึ่งเก้าห้าสี่ อ่า เขาบอกหูหลังเบี่ยง หนึ่งเก้าห้าสี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงหรือไม่นะครับ อ่าอย่างนี้ครับ ผมสันนิษฐานว่าผมสันนิษฐานว่าที่คนรุ่นเก่าๆบอกว่า หนึ่งเก้าห้าสี่ คือหูหลังเบี่ยง ผมสันนิษฐานได้ว่าคือที่มาที่ไปมันอาจจะเป็นอย่างนี้ครับว่า อ่ามันมีกางเกงลีวายอยู่รุ่นหนึ่งคือ ห้าศูนย์หนึ่ง แซด เอ็กซ์ นะครับไอ้กางเกงรุ่นนี้มันเกิด หนึ่งเก้าห้าสี่ ชัวร์ๆค่อนข้างแม่นยำว่า หนึ่งเก้าห้าสี่ และผมสันนิษฐานว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับสันนิษฐานว่าเฮ้ยกางเกง ห้าศูนย์หนึ่ง แซด เอ็กซ์ มันหูหลังเบี่ยง ทุกตัวเลยสมัยนั้นนะทุกตัวเลยเขาก็เลยอาจจะ เอ๊ะตีเอาว่าหูหลังเบี่ยงหนึ่งเก้าห้าสี่แล้วกันเพราะมันสอดคล้องกับ ห้าศูนย์หนึ่ง แซด เอ็กซ์ นะครับ แต่สิ่งที่ผมจะบอกว่า ห้าศูนย์หนึ่ง แซด เอ็กซ์ เนี่ยเกิด หนึ่งเก้าห้าสี่ จริงนะครับดูตรงมุมล่างล่างขวาเนี่ยจริงแต่แต่ ห้าศูนย์หนึ่ง แซด เอ็กซ์ เนี่ย ไม่ได้มีหูหลังเบี่ยงตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะ ห้าศูนย์หนึ่ง แซด เอ็กซ์ มีหูหลังตรงก็มีนะครับมีหลายตัวด้วยไม่ใช่ตัวเดียวผมเก็บรูปไว้หลายตัวนี่มีหูหลังตรงด้วยนะครับ Red Tab มักเป็นสองหน้ารู้ได้ไงเพราะมีจุดตรงนี้ครับ จริงๆ ห้าศูนย์หนึ่ง แซด เอ็กซ์ มี Red Tab หน้าเดียวด้วยนะแต่ผมไม่เชื่อเป็น หนึ่งเก้าห้าสอง หรอกคือมันน่าจะเป็นเศษๆเหลือใช้อ่ะนะฮะผมไม่ได้เอามาให้ดูในวันนี้แต่จะบอกว่า ห้าศูนย์หนึ่ง แซด เอ็กซ์ ตัวพื้นฐานมันเนี่ย หูหลังตรงมีเยอะ Red Tab สองหน้านะครับ Double Side Red Tab นะฮะนี่ ห้าศูนย์หนึ่ง แซด เอ็กซ์ ไม่จำเป็นต้องหูหลังตรงเหมือนเอ้ยไม่ต้องหูหลังเบี่ยงนะหูหลังตรงก็มีนะครับให้ดูรูปนี้นี่ ห้าศูนย์หนึ่ง Z กระดุมอันนี้กระดุมนี่เป็นเงินนะฮะชุบชุบเงินนะครับโลหะชุบ นะฮะ Red Tab สองหน้าอ่ะอันนี้ Red Tab สองหน้ามีตัว R แล้วเนี่ยหนึ่งเก้าห้าสามเนี่ย Red Tab มันสองหน้าแล้วนะฮะหนึ่งเก้าห้าสามมันเป็นตัวที่มี Red Tab สองหน้า นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยหูหลังตรงเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างหนึ่งเก้าห้าสามแหละ แต่จะปีห้าสี่ห้าห้าอะไรไม่รู้แต่แต่อยู่ประมาณหนึ่งเก้าห้าสามเป็นต้นไป นะครับทีนี้ ทีนี้ เราไม่รู้จริงๆว่าหูหลังเบี่ยงมันเริ่มปีไหน แต่ ห้าศูนย์หนึ่ง แซด เอ็กซ์ มีหูหลังเบี่ยงจริงครับคือมันเริ่มที่ป้ายหนังไง เนี่ยอันนี้ Red Tab สองหน้าอันนี้ป้ายหนัง นะครับ อ่าเราเราเราเชื่อ lvc ว่าป้ายประเก็นเกิดหนึ่งเก้าห้าห้าเราก็เลยคิดว่าไอเนี่ยหนึ่งเก้าห้าสี่แต่ในทางเป็นจริงแล้วป้ายประเก็นอาจจะไม่ใช่หนึ่งเก้าห้าห้านะครับป้ายประเก็นอาจจะหนึ่งเก้าห้าแปดก็ได้ เพราะฉะนั้นไอตัวเนี้ยอาจจะมีไปถึงหนึ่งเก้าห้าเจ็ด นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมาแยกก่อนว่าเฮ้ยกางเกงอาจจะแบบหนึ่งแจ็คเก็ตอาจจะแบบหนึ่งอันนี้ผมผมผมพูดกลางๆไว้ก่อนสมมุติว่าถ้าป้ายหนังเนี่ยมีไปถึงหนึ่งเก้าห้าเจ็ด ไอเนี่ยอาจจะไม่ใช่หนึ่งเก้าห้าสี่ก็ได้อาจจะหนึ่งเก้าห้าห้าหกห้าเจ็ดค่อยเบี่ยงก็ได้ นะฮะ เพราะเพราะช่วงหูหลังตรงเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่สมมติตัวเลขเดิมที่ที่เราเชื่อคนอ่าคนคนคนที่เขาเป็น อาจารย์ที่เขาสอนเรามานะหนึ่งเก้าห้าสี่จนถึงหนึ่งเก้าหกสาม อันเนี้ยเบี่ยงมาถึงเนี้ยแล้วปี หนึ่งเก้าหกสาม กลับเป็นหูหลังตรง มันเป็นช่วงเวลา สิบ ปีเนี่ย เราไม่รู้มันเบี่ยงปีไหนอะแต่เราก็คิดซะว่ามัน หนึ่งเก้าห้าสี่ นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ แต่ทีเนี้ยทำไมเริ่ม หนึ่งเก้าห้าสี่ เพราะเห็นมันมีป้ายหนังไง มีมี ห้าศูนย์หนึ่ง แซด เอ็กซ์ ไง เออ แต่ถ้าป้ายหนังมันไม่ได้เกิด มันมีไปถึงเกิน ห้าสี่ ห้าห้า ไปล่ะ อาจจะไปถึง ห้าหก ห้าเจ็ด เลยล่ะ หูหลังเบี่ยงมันจะยังจะยังเกิด หนึ่งเก้าห้าสี่ อยู่ไหม มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะฮะ ผมบอกตรงๆเลย ผมไม่รู้ว่าหูหลังเบี่ยงมันเกิดปีไหน แต่ณวันนี้เรายังไม่มีข้อมูลมามา support มารองรับมายืนยัน ผมก็ต้องคิดเอาว่ามัน หนึ่งเก้าห้าสี่ ไว้ก่อน เพียงแต่ว่าเราเผื่อใจไว้นิดนึง เผื่อวันหน้าเจอหลักฐานใหม่ มันอาจจะไกลกว่า หนึ่งเก้าห้าสี่ ก็ได้นะครับอ่าแต่สิ่งที่กางเกงหูหลังเบี่ยงมีนะครับ อย่างน้อยเนี่ยไม่ใช่อย่างน้อยทุกตัว red tab สองหน้านะครับ ห้าศูนย์หนึ่ง แซด เอ็กซ์ ยังมี red tab หน้าเดียวหูหลังตรงอยู่ แต่ถ้าพูดถึงกางเกงที่เริ่มหูหลังเบี่ยงแล้ว ถ้าพูดถึงกางเกงที่หูหลังเบี่ยงแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ห้าศูนย์หนึ่ง แซด เอ็กซ์ หรือ ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ หรือ ห้าศูนย์สาม แซด เอ็กซ์ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เมื่อใดที่หูหลังตรงแล้ว ตัวนั้นต้องเป็น red tab สองหน้าครับ คือมีมีเครื่องหมาย R register อยู่ตรงนี้นะฮะ และมันเริ่มใช้ในป้ายหนังนะครับ เริ่มใช้ตอนมีป้ายหนังนะฮะ red tab สองหน้านะครับ ผมผมเป็นผมนะ ผมก็ยังขอยึดติดว่าเป็น หนึ่งเก้าห้าสี่ ไว้ก่อน แต่วันหน้ามีหลักฐาน จะมาบอกอีกทีว่าใช่หรือไม่นะครับ เนี่ยมีแค่เนี้ย <laughs> เพราะฉะนั้น ลีวายส์หูหลังเบี่ยงเริ่มปีไหนตอบว่า ณวันนี้ใช้ปี หนึ่งเก้าห้าสี่ เป็นเกณฑ์ ว่าอ๋อหูหลังเบี่ยงนับที่ หนึ่งเก้าห้าสี่ ห้าห้า เป็นต้นไป เริ่มที่ หนึ่งเก้าห้าสี่ ทำไมเป็น หนึ่งเก้าห้าสี่ เพราะว่ากางเกงทุกตัวมีหูขอโทษมี red tab สองหน้าแล้ว red tab สองหน้าในปี หนึ่งเก้าห้าสาม เราก็เผื่อมันไปอีกปีหนึ่งเป็น หนึ่งเก้าห้าสี่ แล้วกันนะฮะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันมี red tab สองหน้าแล้วก็หูหลังตรงด้วยนะ เพราะฉะนั้นไอ้หูหลังตรงผมมีรูปเยอะด้วย ไอ้ป้ายหนังหูหลังเบี่ยง ผมมีรูปก็พอสมควรเผลอๆจะน้อยกว่าไอ้ท่อนไอ้ท่อนบนนี่ด้วยซ้ำไปนะครับเผลอๆจะมีรูปน้อยกว่าป้ายหนังหูหลังเบี่ยงมีรูปน้อยกว่าป้ายหนังหูหลังตรงด้วยซ้ำไปนะครับแบบจำนวนมันคู่คี่กันนะแต่หูหลังเบี่ยงจะมีรูปน้อยกว่า แต่ตรงนี้ไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่าอะไรผลิตมากกว่าหรืออะไรนะครับ แค่เทียบเคียงให้ฟังเฉยๆนะฮะหนึ่งเก้าห้าสี่ทำไมใช้ หนึ่งเก้าห้าสี่ เพราะมี red tab สองหน้าทุกตัวนะครับ เราก็เผื่อไปปีหนึ่งเป็น หนึ่งเก้าห้าสี่ นะฮะประมาณนั้น เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นตอบตอบคำถามว่าหูหลังเบี่ยงเริ่มปีไหน หนึ่งเก้าห้าสี่ และกลับมาหูหลังตรงปีไหน หนึ่งเก้าหกสาม ครับ เดี๋ยววันหลังทำวิดีโอ หนึ่งเก้าหกสาม อีกทีทำไมไม่ทำสักทีเดียวเลยวะ เพราะผมห่างหายไปเดือนอย่างที่เกริ่นไว้ เดี๋ยว YouTube มันจะดีดผมออกจาก ตรงนี้ซะผมก็เลยทำวิดีโอตรงนี้มาก่อน มาขัดตาทับไว้หนึ่งหนึ่งเรื่องก่อนนะครับ พูดโน้มน้าวยืดยาวไปเพื่อให้วิดีโอมันเกิน แปด นาทีนะฮะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่พยายามใส่เหตุผลว่าทำไมเป็น หนึ่งเก้าห้าสี่ และมันมีเหตุผลอะไรที่มันอาจจะไม่ใช่ หนึ่งเก้าห้าสี่ นะฮะเพราะเราต้องดูว่าป้ายหนังมันมีไปถึงปีไหนนะฮะด้วยนะครับ โอเคเนาะวันนี้ผมกับ Channel ห้าศูนย์หนึ่ง X หนึ่งศูนย์แปดพันเก้า เล่าเรื่องยีนส์รีวายขอลาท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะไม่ยาวมากนะครับ ฝากติดตาม Facebook ห้าศูนย์หนึ่ง X Pinterest ห้าศูนย์หนึ่ง X ห้าศูนย์หนึ่ง และ YouTube ช่องนี้ไปด้วยครับ Channel ห้าศูนย์หนึ่ง X ห้าศูนย์หนึ่ง วันนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ